นโมตัสสะภะคาวะโตขอ,อบนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหะโตซึ่งเป็นผู้ไกลาจากกิเลสสมาสัมพุทธะ พราสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนมโมตตสาปังกวาตขอ,อนอบน้องแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นพระหาตรซึ่งเป็นผู้กาจากกิเลสสมมาสังพุธตสา ตราจรู้ชอบได้โดยพระองค์เองนโมตัสะภะวะโตขอ,อนอบนอ้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นอะระหตโตซึ่งเป็นผู้กายจากทิเลสสัมมาสัมพวทตัสา าจะรู้ชอบได้โดยพระองคเองอุทธังสารนางคาชามีข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธรรมสารนางคาชามี ข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกสางทางสารนังคาเจ้ามีข้าพระเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งรรที่ระลึกทูตยามปิพุทธทางสารนังคาเจ้ามี แมวาราทิสองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกทูติยามปิธามังสารนางกาเจ้ามิแมวาราทิสองข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สุติยมิสังังสานังกาชามิแม่วาราที่สองพระาเจ้าขอถือเอาพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกตาติยมิพุทธังสานังกาชามิ แม่วาราที่สามข้าพระเจ้าขอถือเอาพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกธาตุยังติธรม,มังสารนางกาเจ้ามิแม้วาราที่สามข้าพระเจ้าขอถือเอาพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตาทิยังปิสังกังสารนังกาจามิแม่าวาราทิสัมกาพระเจ้าขอถือเอาประสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกอิติปิโสภควงังเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอารัง เป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโนเป็นผู้รัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโัโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกาวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตรวุปุริสธรรมาสารทิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสาธาเทวมนุษยานังเป็นครูผู้สอนกองเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้โรูผู้เตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภระสวาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกตามสังสอนสัตว์ดังนี้สวากาโตภรวัาธิ์สมุนจ้าดาัาางเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันติิโกร เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอา,าริยโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการเอิปาสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปะไิโก เป็นสิ่งที่ผว้น้องเข้ามาใส่ตัวตาจะตังเวทิตาจักวงวินยูยิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้จะพอตนดังนี้สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติดีแล้ว วุยจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูไดปฏิบัติตรงแล้วญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามู ได้ปฏิบัติเพื่อรู้ตามเป็นเครื่องออกจากทุกข์แลว้วสามียจิปติปันโัวปะกวาตสาวะกะสังโฆสทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้ามูได้ปฏิบัติสมควรแลว้วยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จตาการิปุริสายุกานิอาต่าปุริสภูกะาผู้แห่งบุรุษคู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภะวะโตอสวกสังโคนาแลทงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนย เป็นสองควรแก่สกการที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสองควรแก่สกการที่เขาจัดไว้ตอนรับเถกินเนยโยเป็นผู้ควรรับการพินาทานมันจะดีกรณนิยโยเป็นผู้ที่บูคณลทั่วไปควรทำมันจะดี อาลุตารังปุญญาเขตังโลกาาัสสาติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้เตชยมังครานิขอใจมงคลทั้งหลายจงม,มีแก่ท่านด้วยเดชแห่งพระพุทธใจมงคลนั้น โุกหาติต ja ha, ah, ah, ิพ so ุจะเคนสุธาตหาทางธรรมังวิสุติจุติมีติปภาพิธานังยานากกเทนวิตินาจิตตวามุนินโทพระจอมุนีได้ชนะพรหมผู้มีนามว่าเท้าปกาผู้มีฤทธิ์มีอันสำคัญตนว่าเป็นผู้รุ่งเรืองด้วยคุณนันบริสุทธ์ มีมืออ่านเท่าผู้ชงเือทิฏฐิที่ตนเือผิดหึ่งราดไว้แน่นแฟนแล้วด้วยวิธีวางยาอันพิเศษคือเทศนายานกัเรเตจสาภาตุเตจยมังคลานิขอชายมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแห่งระพุทธชัยมงคลนั้น เอตาปิปุตตะชยมังคลาอาตากาธาโยวาจโนตินาติเนสารเตมตะตันติอิตวานะเมฆาวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอติกรมยันารุสะปัญยุนราชนไดมีปัญญาไม่เกียดกันสวดก็ดีระลึอก็ดี ซึ่งพระพุทธใจมงคลแตกคาถาแม่เหล่านี้ทุกๆวันนอนรจนนั้นพึงลาเสียได้ซึ่งอุปาทว่าอันตรายทั้งหลายมีประการต่างๆเป็นนาิยกถึงวิโมกกสิวาลัยอันเป็นบรมสุขแลมหาการุณิโกนาโท ผู้เป็นที่พึ่ง้องสัตว์ประกอบแล้วด้วยมหาการุณาทิทตายาพพป,ปานินพปุเลตวะปารมีสศภาอย่างบารมีทั้งลายทั้งปวงให้เต็มเพื่อประโยชน์แก่สัรพ,พสัตว์ทั้งหลายปาดตัวสัมพธิมุตตมัง ถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้อนอุดมเอเตนาส์จวาเจนาด้วยคำศาสตร์นี้โอตุเตชยมังคลงังขอใจมงคลจงมีแก่ท่าน

พระพุทธเจ้าทรงพระชนมาน,นาคนโกเพลิดถึงความเป็นผู้ชนะและทรงบันเทิงอยู่ในอภิเศษแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งปวงให้เจริญความยินดีแก่พวกศาัยราชาว่าพระองค์ชนะมานาภาราิตาบาลัง่านเป็นชัยมงคลเนื้อใบบัว ชื่อปัจจพีเป็นประธานชั้นใดขอท่านจงเป็นผู้ชนะชนนั้นสุนาราตังสุมังกะาังสุปาะปาตังสุหุติตังสุขนนสุมาหุตโตจะสุยิตัง,ตงประมจาริสุปัทาที่นังสาสตังหลายกระพื่อจอดในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเิกดี มงคลดีสว่างดีรุ่งดีแรงถนาดีครูดีบูชาแล้วดีนายพรหมมจารีบุคคลทั้งหลายกายกรรมมางกายกรรมเป็นปัจักสิณส่วนเบื้องขวาวาจากรรมบางปทักสิณังวาจีกรรมเป็นปทักสิณส่วนเบื้องขวา ปัตากินาโนกรรมังโนกรรมเป็นปักสินส่วนเบื้องขวาปณิทิเตปัตากินาความปรารถนาของท่านเป็นปักสินส่วนเบื้องขวาปัากินานิกาตวานาธาตุทั้งหลายทำกรรมมันเป็นปักสินส่วนเบื้องขวาราปานตาเตปัากินเน ย่อมได้ประโยชน์ทังลายอันเป็นประทักสิ้นส่วนเบื้องขวา